โอเคครับ สวัสดีครับ มาวันนี้เรามาพบกับการติดตั้งกรอบป้ายทะเบียนในรถนี้ All New Almera นะ ตอนนี้เราเอากรอบป้ายเดิมของคุณลูกค้านะครับ เป็นกรอบป้ายพลาสติกนะ ที่แถมมาจาก ศูนย์นะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ไม่ได้ cover ปิดอะไรนะครับ ลูกค้ามาเลือกติดตั้งนะครับ เป็นกรอบป้าย Kevlar กันน้ำนะ นี่ นะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ โอเคครับ นี่นะครับ เราทำการถอดป้ายเดิมออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ mark จุด นะครับ ของป้ายทะเบียนยึดด้านหลัง อันใหม่เข้ากับ mark จุดเดิมนะ จุดยึดป้ายเดิม เสร็จแล้วเราก็จะใช้นี่นะครับ ไขควงแฉกนะ หรือว่าจะใช้สว่านยิงยึดเข้าไป อย่างนี้นะครับ เพื่อให้แน่น นะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะเอาตัวป้ายทะเบียนนะครับ ประกบเข้าไป นะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็จะเอาแผ่น cover ด้านหน้าใส่ประกบ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรอบป้ายพลาสติกลาย Kevlar ดำนะครับ ล็อกแปดจุดแน่นๆ อย่างนี้นะครับ สวยๆเลยนี่นะฮะ กดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีอะคริลิกใสปิดปกป้องป้ายทะเบียนจากเศษหินเศษดินกระเด็นโดน ด้วยนะครับ สวยๆแล้วสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามานะฮะ เราจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ ไว้ข้างหน้าเรามาชมกันใหม่ว่าจะเป็นกรอบป้ายแบบไหนกันครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ